รู้หรือไม่ กระสือคือสิ่งมีชีวิตที่ขัดหลักวิทยาศาสตร์สุดๆ ผีกระสือทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะนี่คือตำนานผีไทยอีกตำนานหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเองเราก็เห็นข่าวเกี่ยวกับกระสือมากไม่น้อย แต่ในหลักวิทยาศาสตร์แล้วนั้น ผีกระสือคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เพราะมันโคตรขัดกับหลักวิทยาศาสตร์เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ามันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์อย่างไร เริ่มจากชีวะก่อนเลยค่ะ การถอดหัวของมันนั้นทั้งตอนถอดแล้วก็ตอนกลับเข้าร่างผ่านคอ โดยอวัยวะทั้งหมดที่ถอดออกอย่างปลอดภัย ในความเป็นจริงนั้นมันไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน อีกทั้งอวัยวะทั้งหมดยังติดอยู่กับทรงอย่างสวยงาม ต่อมาวิชาฟิสิกส์นะคะ ผีกระสือคือการหลุดพ้นจากหลักฟิสิกส์ไปแล้วจริงๆ นั่นคือการลอยได้ ตามหลักแล้วหากจะลอยได้อย่างนั้นต้องมีมวลเบากว่าอากาศ ซึ่งอวัยวะของคนเรามันหนักกว่าอยู่แล้ว หรือมีความเร็วหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วง แล้วกระสือจะไปเอาความเร็วจากอวัยวะส่วนไหนมาใช้ ใบพัดติดตัวก็ไม่มี ในหลักเคมีเนื่องจากอวัยวะภายในของเรานั้นมีผิวที่บางกว่าผิวหนังของเรา แน่นอนมันต้องมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ หรือเกิดการอักเสบหากอยู่นอกร่างกายเป็นเวลานานๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการอธิบายในหลักวิทยาศาสตร์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณและตัดสินใจด้วยตัวของท่านเอง ถึงอย่างไรก็ตามวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ถึงการมีตัวตนของกระสือ แล้วคุณล่ะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้?